อ่านข่าวแล้วยังขำเลยครับ โอบามาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าถ้าเขาลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยทรัมป์แพ้เขาแน่นอนทรัมป์ได้ยินข่าวนี้ปังปั๊บทวีตทันทีครับ no way บอกว่าคุณน่ะเหรอโอบามาคุณจะชนะผม ปัญหาของคุณเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอบามาแคร์เรื่องคนตกงานเรื่องไอซิสผมมาแหละยังไงยังไงเสียดายคุณไม่นำมาลงด้วย มิฉะนั้นจะได้พิสูจน์กัน ความจริงโอบามาตามรัฐธรรมนูญสหรัฐก็ลงสมัคร ตำแหน่งนี้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเทอมนี้หมดไปแล้ว2 ครั้งแต่โอบามาเนี่ยถูกถามใน รายการพอดคาสต์บอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยแพ้เพราะอะไร มีคนบอกว่าเพราะว่าที่คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนอเมริกันผิวขาวปานกลางจนถึงล่างเนี่ยที่ลงให้ทรัมป์เยอะแยะเนี่ยเพราะเขาไม่ชอบนโยบายของคุณ8 ปีที่อยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีก็เลยทำให้ฮิลลารีคลินตันเนี่ยพลอยซวยไปด้วย No โอบามาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเนี่ยได้ลาดตระเวนไปทั่วประเทศและไปสร้างเครือข่ายที่เรียกว่า คนผิวขาวชนชั้นกลางไว้เต็มที่แล้ว White working class คำนี้แหละครับที่มีคนวิเคราะห์ว่าที่ทรัมป์ชนะเพราะว่า white working class ชนชั้นทำงานผิวขาวที่ไม่ได้ประโยชน์จากโลกาภิวัตน์ไม่ได้ประโยชน์จากการเติบโตเศรษฐกิจของโลกนี่แหละที่ไม่พอใจ แอบซ่อนความรู้สึกนั้นไว้ไปลงหย่อนบัตรปั๊บเนี่ยเลือกอีกข้างหนึ่งไม่เอาเดโมแครตเลย โอบามาบอกไม่จริง จริงๆแล้วเนี่ยโอบามาคล้ายๆจะวิจารณ์ฮิลลารีครับบอกว่า ช่วงท้ายๆตอนหาเสียงฮิลลารีที่พลาดเนี่ยเพราะว่ามั่นใจว่าชนะ พอมั่นใจว่าชนะก็ระวังตัวเกินไป ไม่ลงไปลุยไม่ลงไปสื่อสารกับชาวบ้านจริงๆที่ผ่านมาตั้งแต่แพ้เลือกตั้งฮิลลารีก็เงียบไปนะครับโอบามาก็ ไม่อยากที่จะวิพากษ์วิจารณ์มากเกินไปถึงแม้ว่า เบื้องหลังแล้วก็รู้ครับว่าโอบามาตำหนิว่าฮิลลารีนี่ ไม่ลงไปเล่นจริงๆระวังเกินไปคือหมัดเด็ดๆเนี่ยไม่ออกมาเลยปล่อยให้ทรัมป์เข้าไปลงหาชาวบ้าน ลงไปในชุมชนที่เขารู้สึกไม่พอใจ แต่ฮิลลารีไม่ได้ทำตามนั้น โอบามาก็บอกเลยแม่เสียดายเสียดาย ถ้าผมลงครั้งนี้นะทรัมป์เนี่ยไม่มีทางหรอกทรัมป์ก็บอกว่าคุณน่ะเหรอถ้าลงเนี่ยคุณอาจจะแย่กว่าฮิลลารีก็ได้เพราะว่านโยบาย8 ปีของคุณเนี่ยมันมีปัญหามากมายคนไม่พอใจคุณ เรื่องนี้ก็ไม่มีใครสามารถตอบได้เพราะว่า เอาเข้าจริงๆยังไงยังไงโอบามาก็ลงไม่ได้ มีคนวิเคราะห์อย่างนี้ด้วยซ้ำไป ถ้าไม่ใช่ฮิลลารีเนี่ยแล้วเป็นเบอร์นีแซนเดอร์สซึ่งเป็นคู่แข่งของฮิลลารี ชายชราผู้ที่ได้รับเสียงสนับสนุนจากเยาวชนคนอเมริกันล้นหลามเลย เพราะว่านโยบายของเบอร์นีเนี่ยไปอีกขั้วหนึ่ง ของทรัมป์เนี่ยไปขั้วขวาตกขอบ ของเบอร์นี่เนี่ยไปซ้ายตกขอบ ก็คือทุกอย่างฟรีหมด ได้ใจครับ จริงๆ ฐานเสียงของเบอร์นี่เนี่ยแข็งแรงพอที่จะสู้กับทรัมป์ได้ทีเดียว ก็มีคนวิจารณ์ครับ ว่าแหมถ้าสมมุติว่าทรัมป์เจอกับเบอร์นี่เนี่ยป่านนี้เบอร์นี่เป็นประธานาธิบดีแล้ว ทั้งหมดนี้ก็ไม่มีใครรู้ครับว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะว่ามันเป็นเรื่องสมมุติเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว จึงมีการมาวิเคราะห์ย้อนหลังไอ้ย้อนหลังนี่ใครๆก็เป็นพหูสูตรได้ครับ แต่เอาก็จริง ๆ มันอยู่ที่ว่าความจริงวันนี้เป็นอย่างนี้ โอบามาก็เพียงแต่บอกครับว่าแหม ใครที่บอกว่าพรรคเดโมแครตได้ทิ้ง คนผิวขาวชนชั้นกลาง ไปอยู่ข้างริพับลิกันจนทำให้ทรัมป์ชนะไม่จริง โอบามายังยืนยันว่าเขาเนี่ยได้มีการสื่อสารได้มีการสร้างเครือข่ายของคนรุ่นใหม่ที่เป็นเดโมแครตและก็ที่พร้อมที่จะยึดเอาอุดมการณ์หลักการความคิด ของ liberal คือเสรีนิยม ไม่ใช่คนที่เทไปทางด้าน อนุรักษ์นิยมที่ต้องการให้ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นปิดประตูกลับบ้านไม่ยุ่งกับใคร ก็ต้องพิสูจน์กัน โอบามาก็ถูกถามครับว่านี่จะต้องตกงานแล้วนะ 20 มกราเนี่ยจะไปทำอะไร โอบามาก็ไม่ได้บอกกับใครครับว่าทำยังไง แต่ที่แน่ๆก็บอกเขาเขียนหนังสือแน่และสนุกแน่นอนครับ เพราะว่าเบื้องหลังของการบริหารประเทศ 8 ปีนี่มีเรื่องอะไรที่โอบามาจะต้องเปิดเผยอย่างที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนแน่นอน แต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่อยู่เฉยๆหรอก อายุเขาก็เพียง 50 กว่าเท่านั้นเอง ฉะนั้นเขาจะเป็น activist คือเขาจะมีความคึกคักในกิจกรรม ที่ผมสนใจมากๆ คือโอบามาบอกว่า ลงจากตำแหน่งแล้วเนี่ยเขาก็จะสร้างเครือข่ายฝึก ให้โอกาสคนรุ่นใหม่อายุ 20-30 เนี่ยที่เขาเชื่อว่าจะสร้างเป็นเดโมแครต รุ่นใหม่ที่จะมีอุดมการณ์และมีความคิดกว้างไกล สามารถจะสร้างประเทศสหรัฐอเมริกาตามหลักความคิดแบบเสรีนิยมให้ได้ เขา แน่นอน ยังมี คนสนับสนุนอยู่ไม่น้อยทีเดียวครับ และผมมองนะครับว่ามิเชลโอบามานี่แหละ จะเป็นแกนสำคัญถึงแม้ตัวเธอเองบอกว่าจะไม่เล่นการเมือง แต่ไม่แน่ครับ ถ้าหากมีเสียงเรียกร้องจากเยาวชนจากคนอเมริกันที่เชื่อในพรรคเดโมแครตและที่ต่อต้านทรัมป์เนี่ย4 ปีปั๊บเดียวครับ ความจริงอีกปี 2 ปีก็จะเริ่มหาเสียงสำหรับตำแหน่งประธานาธิบดีคราวหน้าแล้วครับ ฉะนั้นโอบามาถ้าลงจะชนะทรัมป์หรือไม่ไม่มีใครรู้ แต่วันนี้ทรัมป์บอกว่าไม่มีทาง แต่โอบามาบอกเสียดาย ถ้าได้ขึ้นเวทีด้วยกันแล้วก็ผมน็อกคุณแน่นอน ทรัมป์บอกว่าขอให้จริงเถอะ ไม่มีทางยังไงยังไงผมก็ชนะคุณแน่นอน เรื่องนี้สมมุติกันเท่านั้นครับ ผมจึงอ่านข่าวแล้วก็ขำตั้งแต่เช้า เพราะว่า เหมือนกับเด็กๆตอนที่ทะเลาะกัน อายุ10กว่าขวบเนี่ยบอกว่า เออฉันสู้แกไม่ได้ เอาพี่ชายฉันมาสู้กับแกไหมแกสู้กับพี่ฉันไหม ในเกมนี้โอบามาก็จะบอกว่าแม่พี่สาวผมคือฮิลลารีเนี่ยอายุมากไปหน่อย ระวังไปหน่อย ถ้าผมได้ลงลุยกับคุณนะทรัมป์ เสร็จแน่นอน ประวัติศาสตร์ต้องจารึกอีกแบบหนึ่งเลยครับ สวัสดีครับ